รัตน์ไม้หอมครับ
ผม ครับผม เดี๋ยวก่อนนะฮะ
กราบขอบพระคุณครับนะที่มอบรางวัลให้กับพระเอก ดวงเด่นนะครับคุณเด่นดวงครับ นะแล้วก็พระเอกพรหมมินทร์ครับกราบขอบคุณอย่างสูงครับ
ผมเป็นพระเอกเด็กใหม่ บทบาทยังไม่ จัดเจน พระเอกดวงเด่น เพิ่งจะเล่น ทุกท่านมองเห็นเป็นห่วง ผมขอเวลา อยู่หน้าเวที อีกไม่กี่ปี ครับท่าน เดี๋ยวนี้แน่ๆเป็นแค่ทหาร หลับราชการ เมืองหลวง มาลีลุงลวง มาไล่หลอกหลอกให้พระเอกบ้านนอกซับพวง
กราบขอบพระคุณเจ้าของมาลัยน้ำใจครับนะที่มอบให้กับพระเอกพรหมินทร์ไม้หอมและพระเอกดวงเด่นครับ นี่คือทายาทของพระเอกเด่นดวงชุมผลอดีตพระเอกดังแห่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
พี่ สวัสดีจ้า เป็นไงบ้างพี่ฝีไม้ลายมือของน้องนี่ดีไหมพี่
มังสีทองน้องของพี่
จ้ะพี่
เจ้ารู้หรือไม่
ทำไมพี่
บัดเดี๋ยวนี้เราทั้งสองคนนั้น ไม่ใช่คนแล้วนะน้อง
เอ้าไม่ใช่คนแล้วเป็นใครหรอพี่เราก็เป็นคนสิ ฮะ
ข้าหมายถึงว่า
เอาเดี๋ยวพี่รับรางวัลก่อน
ไปรับใต้โต๊ะไป
อะไรอะตังค์ใช่ไหมพี่
ตัง
ขอบคุณมากครับ
เออ